ครับ Good morning ครับยามเช้า วันนี้เรามานั่ง breakfast เช้านะฮะ ชิวๆที่ไม้ อาหารไทยอีสาน อยู่แถวถนนโพธิสารนะครับ อยู่ตรงข้ามกับ ศาลเจ้าแม่กวนอิมนะฮะ มีอาหารนั่ง บรรยากาศโอ นะครับ อาหารก็ดูน่าทาน เราก็เลยลองสั่งมา อันนี้คือต้มเล้งนะฮะ แซ่บจี๊ดจ๊าดแต่เช้า แล้วก็ตามด้วย เบรกฟาสต์ไข่กระทะ เพื่อบำรุงร่างกายนะฮะ ไข่กระทะเพิ่มกุนเชียงมา สุดยอด ล้างคอด้วย เล้งต้ม พงคือสุดยอดแต่เช้า ตาแจ้งครับ